สวัสดีครับผมอาร์ตครับวันนี้เราจะมาเล่นโหมดสร้างสรรค์นะครับกับเกม Minecraft นะครับ เป็นพื้นที่โล่งๆครับ นี่เป็นบ้านของเราที่เราจะ ทำการกำจัดมันนะครับ แบบรวดเร็ว เตรียมอุปกรณ์นะครับนี่เป็นระเบิด นี่ที่จุดระเบิดนะครับ ก็ไข่อาเบะ นี่ อาเบะเขียวฮะ ช่างมันนะเราก็จะเดินไปบินไปเลยดีกว่าครับ โหมดนี้เป็นโหมดปล่อยอารมณ์นะครับ สำหรับเด็กที่เฮี้ยเล่นกัน นั่งแฟบอยู่ในบ้านนะครับ วางไว้แล้ว แฟบในนรก จะวางบึ้มทีเดียวเลยกัน มาอาเบะออกมาละ การบึ้มรอบแรก ครั้งแรกนี่แหลกเลยฮะ เลยอัดวิดีโอใหม่ฮะ ถ้าใครอยากเล่นสนใจเดี๋ยวส่งลิงก์ตามด้านล่างของเว็บเลยครับ ติดให้หมดนะทุกซอกมุม บ้านกว้างเลย จะติดหมดไปในวันนี้ ให้หมดนะแล้วก็ปล่อยไข่อาเบะ ล่วงล่วง อาเบะนี่โคตรจังไรนะฮะ แฟบเนี่ยบ้านเล็กนิดเดียว อยู่ไม่ได้ไง อ่างน้ำฮะเนี่ย น้ำแฟบฮะ ทุบทุบทุบ ไว้หมดไว้หมดหินนี่แข็งฮะ นี่อะไรไม่รู้นะครับ ลงไปดูนะ อุ้ยมีน้ำแฟบกบด้วยกดนะฮะ เออ โอ้ บ้าน ประหลาดฮะ โอ้ยังเหลือบ้านอีกหลายหลังนะครับ หลังนี้ยังไม่โดน อ๋อ วางให้หมดครับ วางเยอะวางมั่วๆได้ ถ้าใครอยากสนใจอยากอัดเกมก็เดี๋ยวก็ตามลิงก์ด้านล่างกันนะครับ ก็จะส่งไปให้ ใน YouTube นะครับ โอ้โห บ้านมัน สังหารบ้านอาเบะ ถ้ามีเสียงรบกวนนี่ก็ต้องขอโทษด้วยครับ อ๋อ หลังนี้ไม่เหลือโหมันมองหน้า ตาเขียว สงสัยอะ ทั้งคืนมั้งอะ เออ แฟบทั้งคืน เยอะๆระเบิด นะครับ พอแล้วมันจะทำให้เราแหลก เนี่ยปล่อยอาเบะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีฮะ ความรุนแรงจะเยอะ ฮะเฟซมาช่างแม่งอะเราไม่ต้องตอบ มาระเบิดต่อ โอ้โหอาเบะ อาเบะเกินเมืองเลย มันจะเป็นพวกเศษของก็ตัวสีม่วงนี้ก็จะได้ของพวกนี้นะครับ เสื้อเกราะเหล็ก ระเบิดตรงนี้ด้วย ไม่รู้ว่าจะระเบิดหมดไหมฮะ คาดเดาน่าจะเหลือเพียงเล็กน้อย นี่ปล่อย เอาไปป่วนฮะ ซอมบี้หน้าเขียว อาเบะหื่นฮะ แฟบจนตาย โอ้อาเบะเต็มฮะ อ่า เราก็จะมาระเบิดกันเลยฮะ นี่อะไรเนี่ย โอ้กาก ไล่มาตรงนี้นะครับ ครับ จุดชุบ ไปดูวิวฮะ สวยงาม สุดยอดมากฮะ ตามไปดูเรื่อยๆฮะ โห แหลกแหลก เดี๋ยวหายหมดแล้ว ยังเหลือเพียงบางส่วนนะครับ แล้วก็จะไปสนองครับ สนองครับของเนี่ยครับ มันก็จะแหลกเงี้ยครับ เฟกอะไรไม่ได้ฮะ โห เน่าเลยทีนี้โก นี่อะไรเนี่ย โอ้ คล้ายมันแหลกแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ถ้าวางหินเงี้ยได้ฮะ หินที่อยู่รอบๆนี่อะไรที่อยู่รอบๆจะทำไม่ได้อะแต่ตรงนี้ทำได้ครับ แล้วก็จะมาสร้างที่นอนกัน นอนแบบอิ่มใจฮะ ที่เราระเบิดบ้านอาเบะ ไม่มีที่อยู่สิมึง นอน ตอนมืดมันจะมืดวะเนี่ย วาง ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครสนใจอยากเล่น เดี๋ยวติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ